Black pepper เยอะๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ซอสนะคะ เกลือเปิดไม่ได้ อุ๊ย ใบ โอ้ยรสจ้ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผงปาปริก้าด้วยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มสีสันผงปาปริก้า นี่ไง ถอยแล้วเราก็จะใส่กระเทียมอันนี้เป็นกระเทียมเจียวนะคะนิดหน่อย สูตรมั่ว โอเค นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ความหอม นะคะ อ่านี่เลยว้าย เดี๋ยวเรายกอันนี้ไปกันว้าวนี่เลยนะคะ นี่